ความรักของหนูน่าจะเป็นอะไรที่พร้อมโตไปด้วยกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันทุกวันที่มันแบบทำให้เราพร้อมที่จะ
อืม
ทำอะไรด้วยด้วยการมีกำลังใจอะค่ะ แบบว่ามันคงไม่ใช่ไม่ใช่ความแบบ toxic ใส่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนส่งเสริมกันและกันเป็นกำลังใจให้กันรายวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกวันเราจะต้องมีกำลังใจนั่นเอง
ที่มากแล้วก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ตลอด
เออ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เราอยู่ด้วยกันจนแบบ
ใช
เออ
่
โอเคเราจะเติบโตไปด้วยกันแล้วก็
เออ
อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างที่บอกว่าฟินก็จะอยู่ข้างๆน้องอยู่แล้ว
อา อ
อืม
ใช่แล้วก็ฟินก็ต้องขอบคุณเบคด้วยที่แบบตอนนี้ก็อยู่ข้างๆฟินตลอดเวลาแบบสุดๆ
า อา
เพราะว่าวันไหนที่แบบเหนื่อยป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีมีมีน้องอยู่ข้างๆก็ขอบขอบคุณมากๆเหมือนกันค่ะ
อืม อา อา อา
เนี่ยถ้าเป็นเราเราจะเข้าไปหาหรือแบบจีบเขาปะ
ก็ก็ดีนะคะ ก็น่ารักดีก็ดูเป็น
ก็ดีนะคะ
ก็ก็ดีค่ะก็ดีค่ะก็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 น่ารักอะแบบว่าน่าจะเป็นความสดใสในชีวิตอะแบบ
อืม
วันไหนที่แบบเหนื่อยวันไหนที่ท้ออะไรอย่างเงี้ยก็เจอรอยยิ้มสักสักหนึ่งแมตช์หวานๆก็น่าจะแบบเออพอละอืมใช่
ว้าย
ชีวิตก็ต้องการแค่นี้แหละ
ถ้าอยากอยากให้แชร์ moment ที่แบบเราเห็นรอยยิ้มน้องแล้วทำให้เรารู้สึกมีพลังมันคือตอนไหนบ้าง
มันคือตอนที่คือคือพวกหนูอะจะอยู่ด้วยกันแทบทุกวันทุกเวลาแบบ
อืม มันจะได้เห็นทุก
มัน ใช่มันเห็นทุก moment จริงๆอะพี่แบบวันไหนที่เราอืมป่วยวันไหนที่เราแบบเหนื่อยอะเขาจะแบบเขาจะเป็นคนที่คอยถามว่าแบบโอเคไหมเอาอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะทำให้หนูนิ่งนิ่งกว่าเดิมถ้าสมมติหนูป่วยอะหนูจะไม่เอาอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขาก็จะแบบเดินมายิ้มให้ดูหรือแบบ
อืม อ่าฮะ
<laughs> ลูบแขนหนูหรืออะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นมันมันมันรู้สึกดีแล้วเหมือนเหมือนเราต้องการแค่ใครสักคนที่อยู่ข้างๆอ่ะใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันมันมันพอแล้วแค่นี้ค่ะก็ก็เลยรู้สึกว่าถ้าถ้าทุกคนมีอะไรแบบเนี้ยในชีวิตอ่ะก็น่าจะฮีลใจเหมือนหนูแหละอืม
เออ อืม อืมใช่ใช่